เอาจริงๆคุณก่อนอื่นเขาต้องรู้คุณสมบัติของกองหน้าก่อน นะยกตัวอย่างคือเขามีสภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่แล้ว คำว่าเอ่อ hold up opponent เนี่ยก็คือแบบยืนบังคู่ต่อสู้เนี่ยเขาทำได้ดีมากนะสองแมตช์ที่ผ่านมา เอ่อครองบอลได้ เอ่อ ตบกับจังหวะเดียวได้แล้วก็ส่งบอลได้หนีตัวประกบได้ที่สำคัญคือการกระชากลากเลยเนี่ยเขาทำได้มีมีคุณสมบัติ ที่ที่ถูกต้องตามตามตำแหน่งของเขาด้วย คืออย่างที่บอกในเมื่อมีคุณสมบัติอยู่แล้วก็คือรู้ว่าจะยืนตรงไหน ตรงตอนไหนถึงจะเคลื่อนไหว คือ การเล่นภายใต้ความกดดัน โดยมีคู่ต่อสู้คือหันหลังให้คู่ต่อสู้หันหลังให้ประตูคู่ต่อสู้เนี่ย เอ่อนอกจากจะมีความแข็งแรงแล้วก็คือความคล่องแคล่วว่องไวนะที่ที่เห็นอยู่นะโดยเฉพาะ เอ่อเกมแรกที่ที่กระชากเข้าไปยิงบุรีรัมย์เนี่ย เอ่อผมเชื่อว่าถ้าเขา มีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆโดยเฉพาะแนวทางการเล่นของชลบุรีก็คือการส่งทะลุทะลวงได้ดีเนี่ย เอ่อผมว่า เขาเหมาะมากที่จะเป็นตัวเป้าในการเอ่อ เอ่อรับบอล จากการ ส่งทะลุทะลวงจากมิดฟิลด์ผมว่าเขาจะทำได้ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างจังหวะแล้วก็ยิงประตูเองได้เยอะมากครับ
อาจารย์ครับถ้า
ครับ
ถ้าแบบว่าเราเรามีชื่อเสียงแล้วอย่างนี้แล้วแบบมีผู้หญิงมา มาไอ้นี่กับเราแบบเราต้องทำตัวยังไงครับ
เออ จริงๆถ้าเรามีชื่อเสียงเนี่ยไม่ว่า จะเล่นในประเทศหรือประเทศไหนก็ตาม นะแน่นอน เออมันเป็นจุดสนใจของของผู้หญิงของฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วนะครับ เอ่อไม่ใช่แค่ผู้หญิงเดียวผู้ชายด้วยในเกมการแข่งขันส่วนผู้หญิงนอกสนามเนี่ยคือความเป็นมืออาชีพทั้งในและนอกสนามเนี่ยถ้านอกสนามไม่มีวินัยไม่มีความเป็นมืออาชีพเนี่ยในสนามมันก็จะส่งผลกระทบถึง เอ่อ เอ่อเอ่อฟอร์มการเล่นในสนามด้วยเพราะฉะนั้นเอ่อแน่นอนความ ความมีวินัยตรงนี้นะครับนั่นคือ บอกตรง เอ่อ คือฟุตบอลนะถ้าเรา เราคิดนอกลู่นอกทาง ถ้ามีสมาธิกับฟุตบอลอย่างเดียวเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จนะครับ คือเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนอกสนามหรือในสนามเนี่ยถ้าเรามีสมาธิ ตรงนี้สำคัญที่สุดแล้วนะเรื่องมีสมาธิมีวินัยกับตัวเองนะครับเรื่องการจริงๆเรื่องการพักผ่อนอาหารการกินเนี่ย ถ้าเรา เอ่อมีวินัยแล้วก็จัดระเบียบเวลาให้กับตัวเองได้เนี่ย เอ่อสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะไม่มาสามารถที่รบกวนเราได้นะถ้าเราจัดตารางเวลาและมีเป้าหมายของเราแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกคือมีระเบียบวินัยกับตัวเอง